สวัสดีครับพบกับนัท19ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจกับช่วงรถเด่นเย็นนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับคลิปนี้ใครกำลังมองหารถครอบครัว 7 ที่นั่งในแบบ PPV แล้วอยากได้สมรรถนะของเครื่องยนต์ที่ทั้งแรงช่วงล่างแน่นนุ่มหนึบเกาะถนนแล้วก็เต็มไปด้วยออปชั่นล้นๆแล้วก็เน้นโครงสร้างที่แข็งแรงปลอดภัยวันนี้เรามีเจ้าตัวนี้มาแนะนำเลยนะฮะกับปี 2017 Ford Everest Diesel 2.2 Titanium Plus ออโต้ขับ 2 ล้อไม่ 90,000 Ford Everest นะครับอีกหนึ่งรถครอบครัว 7 ที่นั่งในแบบ PPV นะฮะรถ สายพันธุ์อเมริกันเน้นความดุดันแข็งแรงของโครงสร้างช่วงล่างแน่นนุ่มหนึบเกาะถนนเครื่องแรงสมรรถนะดีเยี่ยมนะฮะในท้องตลาดต้องบอกว่าก็ขายดีเป็นเบอร์ต้นๆของตลาดเช่นกันวันนี้เข้ามาอีกแล้วนะเป็นรถบ้าน 2 มือถ้าใครเป็นผู้ติดตามเราในช่องอาจจะพอคุ้นๆคันนี้เคยเข้ามาที่ร้านเราแล้วเมื่อ 2 ปีที่แล้วนะฮะตอนนั้นขายไปเกือบ 700,000 เลยนะฮะวันนี้ก็ยังมาใช้บริการเราเหมือนเดิมนะฮะวันนี้มาเปลี่ยนรถคันใหม่ไปอีกแล้วรับรองว่าสภาพดีเหมือนเดิมแน่นอนไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้ๆ 90,000 กิโลเมตรรับประกันซื้อคืนเต็มราคานะครับตัวนี้เป็นรุ่น 2.2 Titanium Plus หรือตัวท็อปของเครื่อง 2.2 ขับ 2 ออโต้นะเพราะฉะนั้นสำหรับการใช้งานทั่วไปเนี่ยที่ไม่ได้ต้องเข้าป่าเข้าดงไม่ต้องออฟโรดผมว่าตัวนี้ก็เหลือๆแล้วฮะไปได้ทั่วไทยเช่นกันนะฮะราคาออกห้างป้ายแดง 1,549,000 บาทบอกเลยช่วงท้ายราคาวันนี้ถูกไปเป็นล้านแน่นอนนะฮะเพิ่งล้างเสร็จเมื่อสักครู่นี้เลยเดี๋ยวมาให้ดูสีสันผิวพรรณที่ท่านเจ้าของเดิมให้เรามานะครับว่าสวยขนาดไหนมีอะไรต้องเก็บงานเพิ่มไหมมาดูพร้อมกันกระจังหน้าเรียบหรูแต่ดูดีเป็นโครเมียมใหญ่ๆ3ชั้นโอ้โหสวยแข็งแรงดุดันตามสไตล์ Ford Everest โลโก้สวยมากไฟหน้าได้โปรเจคเตอร์มาพร้อมไฟ Daytime LED โคมไฟนี่ใสปิ๊งเลยนะอันนี้รถแบบวิ่งกลางวันแน่นอนมีไฟตัดหมอกให้ในตัวพร้อมเซ็นเซอร์ด้านหน้านะฮะมีไฟตัดหมอกนะเซ็นเซอร์แล้วก็ตัวฉีดน้ำไฟหน้าโคมไฟใสปิ๊งเลยนะครับฝาโปร่งมาด้วยสีดำนะครับ ก็ใช้ได้แผลใหญ่ไม่มีนะฮะมีขนแมวนิดหน่อยดูแล้วขัดดีกว่าเพราะว่าแผลใหญ่เนี่ยไม่มีนะครับเดี๋ยวใช้วิธีขัดเอานะฮะเคาะไปก็ยังบางใช้ได้นะฮะส่วนกันชนนะฮะดูแล้วเรียบร้อยดี สภาพใกล้เคียงกับตอนที่เขามาซื้อจากเราไปเมื่อ 2 ปีที่แล้วมากๆ กันชนไม่ต้องทำอะไรนะกันชนเรียบร้อยมุดดูช่วงล่างด้านหน้าหน่อยช่วงล่างยังสวยเดิมหมดนะไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมนะฮะถ้าแถบขวาเท่าที่ดูก็ใช้ได้เช่นกันสีสันเรียบร้อยถือว่าขับเก่งนะฮะ ออกจากเราไปกลับมาก็เหมือนเดิมเลย <laughs> ไม่มีอะไรต้องทำนะฮะเคาะไปยังบางใช้ได้ ประตูมีลักยิ้มเบาๆเดี๋ยวดูดเอาแล้วกันนะฮะนิดเดียวมีลักยิ้มหน่อยๆนะตรงนี้ก็แต้มๆไปแล้วกันนะฮะที่เหลือแต้มไปมือจับเป็นโครเมียมนะปี 17 ก็จะยังไม่มี Smart Entry ให้นะฮะจะเรียบๆฟิล์มเจ้าของเดิมให้มาเรียบร้อยก็ยังดูดีกระจกข้างเป็นโครเมียมก็เรียบร้อยสวยงามพร้อมไฟเลี้ยวนะฮะด้านบนมีซันรูฟด้วยนะฮะสำหรับ Titanium Plus แล้วก็มีตัวยึด rack หลังคาหลังคาก็โอเคใช้ได้สีสันเรียบร้อยดีนะครับได้ดิสเบรก4ล้อด้วยนะฮะโอ้โหแล้วแม็กหล่อมากแม็กนี่ใหญ่เลยนะฮะเป็นแม็กสีเทาร่องสีเงินร่องเทานะสวยมากนะครับยางเจ้าของเดิมให้มาเป็นมิชลินนะฮะเบอร์ 265 50 ขอบ 20 เลยฮะโอ้โหเท่มากเป็นมิชลิน Primacy SUV Plus ปีอะไรครับ 23น่ะก็เขาเพิ่งเปลี่ยนตอนที่ซื้อจากเราไปดอกยังสวยมาก นะฮะดอกนี่ยังเต็มยังลึก ยังนิ่ม ยังคมผมว่าอีก3ปีได้สบายๆซุ้มล้อแชสซีเดิมหมดนะไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำล้อหลังก็ดิสเบรกเหมือนกันแม็กนี่เท่จริงๆฮะขอบ20หล่อเลยแล้วแม็กสวยด้วยนะฮะสีเทาสว่างตัดกับตัวรถสีดำเท่มากปีย่าง23โอเคดอกสวยมากนะฮะ ดอกเนียนกริบ ใช้กันยาวๆชัดซีซุ้มล้อสวยงามไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมโครงสร้างกันต่อประตูหลังขวาเปิดมาแล้ว แต้มสีหัวน็อตยังอยู่ดีขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คสวยงามแล้วมีลูกศรชี้ออกด้านนอกด้วยนะเป็นเอกลักษณ์ของพวกฟอร์ดขอบหลังคาด้านบนนะฮะดึงออกมาเม็ดอาร์คอยู่ครบซอกประตูแห้งสวยเดิมใสไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับเสากลางขวาขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คอยู่ครบซอกประตูด้านในตัวอักษรคมกริบเลยน็อตไม่มีขยับ น็อตเดิมไม่มีถอดสติกเกอร์เรียบเนียนสวยงามแผ่นเพจอยู่ฝั่งขวาผลิตประเทศไทยเลขตัวถัง MNBAXX ลงท้ายด้วย HJ34582 เสาหน้าขวาดึงออกมาเม็ดอาร์คอยู่ครบ ซอกในสวยแห้งเดิมใสไม่มีเคาะไม่มีชนอะไรทั้งนั้นแก้มน็อตเดิมไม่ถอดไม่ขยับด้านหลังกันต่อ นะด้านบนมีสปอยเลอร์เท่ๆพร้อมไฟเบรกกระจกเดิมของ Ford ไฟท้ายซ้ายสวยฝาท้ายโอเคสีเรียบร้อยใช้ได้ไฟท้ายขวาสวยงามกันชนหลังเรียบร้อย นะมีเซ็นเซอร์หลังให้อีก4จุดกันชนโอเคใช้ได้ดูแล้วเรียบร้อยดีไม่ต้องทำอะไรอามุดกันหน่อยนะฮะ ล้ออะไหล่ยังอยู่ดีเพลาล้อเชสซีสวยงามไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วม ได้ฝาท้ายไฟฟ้าด้วยนะฮะรุ่นนี้นี่ เจ๋งมาก เปิดมาแล้วด้านในเม็ดอาร์คสวยแห้งเลยนะฮะด้านบนน็อตเดิมไม่ขยับไม่ถอด ด้านหลังน็อตเดิมไม่ถอดไม่ขยับเม็ดอาร์คสวยงามตะเข็บซ้ายขวาเม็ดอาร์คอยู่ครบ ฝาท้ายเดิมหมดครับแห้งสนิทแนวซิลิโคนเดินตรงเป๊ะสวยงามสีสันแถบนี้ดูแล้วก็ใช้ได้ นะฮะชิ้นใหญ่ๆดูแล้วไม่มีรอยอะไรใหญ่โตแต่จะมีประตูหลัง ต้องแต้มสีละกันนะฮะแต้มสีละกันนิดเดียวเดี๋ยวแต้มให้เดี๋ยวขัดขัดขัดเอาแล้วก็แต้มเอาแล้วกันนะฮะไม่เยอะไม่ใหญ่อะไรนี่ก็ขัดได้นะขนแมวตรงนี้บางๆขัดออกอยู่แล้วเพราะฉะนั้นแถบนี้เน้นขัดกับแต้มสีเอา นะฮะแผลใหญ่ไม่มีอะไรสภาพใกล้เคียงตอนที่ซื้อจากเราไปมากๆบันไดยังสวยเหมือนเดิม นะมือจับโครเมียมฟิล์มรอบคันยังดูดีกระจกข้างโครเมียมพร้อมไฟเลี้ยวเท่ๆล้อหน้าดิสเบรกแม็กหน้าสวยมาก ไม่มีริ้วรอยอะไรเลยยางมิชลินนะฮะปี 23 ดอกเต็มๆลึกๆสวยๆใช้กันยาวๆซุ้มล้อแชสซีสวยงามล้อสุดท้ายก็สวยเช่นกันสี่ล้อสวยหมดนี่ขับฝีมือไม่มีเบียดฟุตบาทอะไรดิสเบรกสี่ล้อหน้าหลังยางมิชลินปี 23 โอ้โหดอกกริบกริบเลยจ้าดูสิดอกสวยคมลึกได้ไปคุ้มมากๆซุ้มล้อแชสซีสวยงามประตูหลังซ้ายแต้มสีหัวน็อตอยู่ครบนะฮะขอบยางดีออกมาเม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบเสากลางซ้ายขอบยางเม็ดอาร์คสวยงาม ซอกด้านในน็อตเดิมไม่ขยับตัวอักษร LH คมๆแต้มสีหัวน็อตอยู่ครบสติกเกอร์เรียบเนียนน็อตเดิมทุกตัวฮะเสาสุดท้ายหน้าซ้ายขอบยางเดียวมาเม็ดอาร์คสวยงามและอยู่ครบตลอดทั้งแถบซอกในแห้งสนิทเดิมหมดแก้มซ้ายน็อตเดิมภาษีต่อแล้วหมดสิงหาปีหน้าใช้กันยาวๆกระจกเดิมของ Ford ด้านหน้าจะมีเลขตัวถังให้ท่านดูด้วยนะฮะ MNBAXX ลงท้ายด้วย J34582 นะฮะเดี๋ยวดูห้องเครื่องกันครับมีโช้คฝาหน้าให้ด้วยสะดวกสบายมากนะครับเครื่องยนต์ของเขาจะเป็นดีเซล 2.2 Duratorq TDCI นะฮะ160 แรงม้าเกียร์ออโต้ 6 สปีดนะครับเป็นดีเซลประหยัดถึง 12.5 กิโลเมตรต่อลิตรเลยได้ไมล์น้อยด้วยนะฮะ 90,000 กิโลเมตรถือว่าไมล์น้อยมากโครงสร้างก็เดิมหมดนะฮะซอกในเดิมแห้งแก้มขวาน็อตเดิมไม่ขยับไม่ถอดน็อตเดิมทุกตัวนะฮะ ซุ้มล้อเบ้าโช้คก็อาจจะดูยากเพราะว่าอุปกรณ์บังมิดเลยดูซับในเอาละกันนะฮะว่าแห้งสนิทไม่มีเคาะไม่มีพ่นคานเคิมรูกลมไฟหน้าแท้ของ Ford นะฮะคานก็อาจจะดูยากอีกแล้วต้องดูสติกเกอร์เอา นะฮะว่าไม่มีงัดแงะแกะเกาอะไรคานซ้ายคานขวาเดิมหมดไฟหน้าเดิมของ Ford แบตเตอรี่นะถ้าเกิน6เดือนเราเปลี่ยนลูกใหม่ให้เลยถ้าไม่เกิน6เดือนก็ไปตามนี้ซุ้มล้อนะฮะก็เดิมหมดนะแก้มซ้ายก็เดิมนะ น็อตเดิมไม่ถอด ไม่ขยับนะฮะซอกในก็เดิมหมดแต่ฝาหน้ามีถอดเก็บสีนะฮะก็ไม่แปลกตามอายุนะฮะรถ8 ปีก็ต้องมีเก็บสีกันบ้างแต่ว่าเก็บเฉพาะรอบนอกนะฮะ ด้านใต้ไม่ได้ทำอะไรสติกเกอร์ยังอยู่รูกลมคมกริบเม็ดอาร์คสวยงามฝากระโปรงสลักโลโก้ฟอร์ดนะฮะ สติกเกอร์อยู่ครบแนวซิลิโคนยังเดินตรงเป๊ะน็อตมีถอดเก็บสีกันบ้างเบาๆนะฮะถือว่าก็ยังค่อนข้างเดิมใช้ได้ ได้ไม่น้อย 90,000 โลเดี๋ยวฟังเสียงเครื่องกันไป อ่ะเครื่องยังแน่นฟิตใช้ได้นะฮะไมล์แท้ 90,000 โลเดี๋ยวไปดูข้างในกันต่อครับก็จะให้ภายในมาเป็นสีครีม นะครับได้เบาะไฟฟ้าด้วย เบาะที่เห็นเนี่ยเป็นของเดิมโรงงานทั้งหมดนะฮะทำความสะอาดขึ้นมาก็ถือว่ายังสวยดูดีนะฮะมีถลอก บ้างนิดหน่อย นะฮะเดี๋ยวจะเปลี่ยนให้ชิ้นหนึ่งแล้วกันตรงนี้ นะฮะส่วนที่เหลือก็ไปตามนี้แล้วกันมันจะได้เนื้อเดิมโรงงานไปนะครับเดี๋ยวจะพยายามเลือกสีให้มันใกล้ที่สุดนะคงไม่เป๊ะนะอาจจะมีเข้มอ่อนนิดหน่อยเพราะว่ามันคนละล็อตกันนะฮะแผงประตูสวย นะครับสีครีมสวยเลย นะมือจับใช้ได้สวยฟิล์มอะไรไม่รู้นะแต่ก็โอเคยังสวยดูดีด้านหลังฟิล์มสวยแผงใส มีมือจับช่วยขึ้นลงด้วยมีแอร์หลังด้วยนี่เยี่ยมมากเลยปรับความแรงได้เองด้วยนะฮะไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับด้านหน้าปรับอุณหภูมิได้เองแล้วก็มี power outlet 12 โวลต์ให้แล้วก็ปลั๊กไฟบ้าน 220 โวลต์ให้ในตัวด้านหลังก็ปรับทิศทางได้ด้วยนะฮะบนล่างอะไรปรับกันเอาเองตามสะดวกเบาะสวยมาก เป็นหนังเดิมโรงงานหมดนะฮะของเดิมโรงงานเป็นสีครีมล้วนหัวหมอน3ตำแหน่งมีรูติดตั้งคาร์ซีทเรียบร้อยมีที่เท้าแขนให้ด้วยแบบนี้นะฮะ อ่ะตัวเบาะจะเลื่อนเดินหน้าถอยหลังประมาณนี้ได้ประมาณนี้แต่ของ Ford เนี่ยแอบขัดใจนิดนึงคือมันไม่สามารถที่จะพับเด้งขึ้นมาได้นะฮะได้แค่พับแล้วก็ปีนเป็นอย่างนี้ปึ๊บอ่ะเลื่อนมาต้องปีนนิดหน่อยนะฮะ แต่ถ้าเข้าไปแล้วเบาะ3ผมว่าก็นั่งสบายเพราะว่าพื้นที่หย่อนขาเขาให้มาเยอะสภาพเบาะก็ยังสวยใช้ได้นะครับแผงฝาท้ายเป็นสีครีมเหมือนกันก็เป็นพลาสติกสวยใช้ได้นะเรียบร้อยไม่มีริ้วรอยอะไรด้านหลังสวยมากนะครับ ถือว่าดูแลรถดีไม่ได้ขนของอะไรรุนแรงริ้วรอยถือว่าน้อยมาก นะครับ พรมด้านล่างก็ยังสวยดูดีแล้วก็เป็นที่เก็บอุปกรณ์แม่แรงต่างๆมีให้ท่านครบนะฮะมีปลั๊ก power outlet มาให้อีกช่องหนึ่งด้วยตรงนี้นะฮะมีไฟส่องสว่างให้ครบ แล้วก็ที่เจ๋งคือเบาะแถว3ของ เอเวอเรสต์เนี่ยจะเป็นระบบไฟฟ้าด้วยนะฮะ นี่เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องเดินไปปรับให้มันเมื่อยนะฮะพับง่ายๆด้วยระบบไฟฟ้าแผงพลาสติกมีรอยนิดหน่อยนะฮะด้านใน ก็ตามสไตล์รถท่องเที่ยวมีกันบ้างนะครับมีที่วางแก้วน้ำให้แอร์มีครบ ทุกที่นั่งเลยนะแล้วก็มีไฟส่องสว่างด้านหลังให้ด้วยนะฮะเยี่ยมไปเลยเพราะฉะนั้นเอามาขนของก็ถือว่ายังขนของได้ค่อนข้างเยอะนะฮะเดี๋ยวไปลองนั่งกันดีกว่าตอนนี้ถอยเบาะคนขับสุดเลยดีมากมีมือจับช่วยขึ้นลงก็ขึ้นไม่ยากนะครับ เข้ามานั่งแล้วถือว่ากว้างเหลือเข่าไม่ติด นั่งได้สบายสำหรับคนตัวใหญ่ๆยาวๆก็นั่งได้พื้นที่ใช้สอยเยอะมีแอร์เพดานครบทุกตำแหน่งพร้อมไฟส่องสว่างนะครับหน้าต่างบานใหญ่ หลังคาก็โอเคนะฮะถือว่าไม่เตี้ย พอดีพอดีตามสไตล์รถท่องเที่ยวหัวหมอนปรับระดับความสูงได้ด้วย นี่นะฮะเอนลงได้แค่ไหนเดี๋ยวทำให้ดู เอนวิธีเอนเนาะดึงตรงนี้ ประมาณนี้นะลงก็พอดีพอดีประมาณนี้ก็นอนได้แล้วล่ะ โอเคเบาะแยกซ้ายขวา 60-40 สภาพเนื้อเบาะสวยของเดิมโรงงานหมดนะฮะแผงประตูสวยนะครับฟิล์มก็ยังใช้ได้แผงสุดท้ายหน้าซ้ายก็สวยเนียนกริบฟิล์มก็สวยนะ ตัวเบาะได้ไฟฟ้าคู่เลยครับตัวเบาะซ้ายสวยมากนะฮะของเดิมโรงงานทุกชิ้นเนียนกริบครับ ลองขับกันกุญแจเป็นแบบนี้นะ <laughs> แบบเสียบนะปี 17 ยังได้แค่เสียบอยู่นะแต่สำรองมีให้ครบมีมือจับช่วยขึ้นลงนะฮะก็ปีนไม่ยากนะครับ ขึ้นมาแล้วอ่ะเดี๋ยวสตาร์ทให้ดูไมล์น้อยนะคันนี้ยังไม่แสนโลเลยอะรถ8ปีนะฮะ8ปีไมล์ 98,000 โลก็ถือว่าน้อยมากสำหรับรถไซส์นี้นะฮะได้แอร์ดิจิตอลนะฮะก็มีแอร์ออโต้ด้วยนะครับ แล้วก็อุณหภูมิก็แยกซ้ายขวานะครับ แล้วก็มีช่องใส่ซีดีตรงนี้นะฮะ อ่ะอุณหภูมิเวลาปรับเราต้องขึ้นมาดูหน้าจอด้านบนนะฮะ เพราะว่าเขาไม่ได้มีแผงอยู่ด้านล่างนะฮะ แต่ถ้าอยากจะดูแบบเต็มรูปแบบก็กดปุ่มเนี่ย climate ปุ๊บก็จะโอ้โหปรับได้แบบเต็มที่เลยนะฮะอุณหภูมิแยก ทิศทางความแรงทั้งแอร์หน้าแอร์หลังปรับได้เองเลยนี่นะด้านหลังก็ปรับอุณหภูมิได้ด้วยนะฮะ ปรับความแรงได้ด้วยเยี่ยมเลยนะฮะอ่ะคอนโซลกันก่อนคอนโซลจะเป็นหนังสีช็อกโกแลตนุ่มๆสวยมากนะครับเนียนใสวัสดุเลือกสีได้ดีนะครับดูหรูหราเลยถุงลมด้านหน้า2ลูกนะครับ ที่เบาะอีก2เป็น4ที่เสากลางอีก2เป็น6ด้านหลังไม่เห็นน่าจะจบแค่6ใบนี่แหละฮะพร้อมเบรก ABS หน้าจอเดิมติดรถมาจากโรงงานนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าให้อะไรมาบ้าง ก็ตัวนี้ไม่มี navi นะฮะ ปี 17 เครื่อง 2.2 ก็จะเล่นได้เฉพาะอะไร CD FM AM Bluetooth โอเค มี Bluetooth ก็ใช้ได้เล่นเพลงจากมือถือได้นะครับ แล้วก็มีอะไร option ต่อระบบ sync นู่นนี่นั่นนะฮะ โทรศัพท์ แอร์ เครื่องเสียง โอเค อ่ะ กล้องหลังมีให้นะฮะ ในตัวมุมมองเดียว ที่เห็นกระพริบนี่ไม่ต้องตกใจนะฮะ คือกล้องที่เราถ่ายนี่ frame rate สูงจัดนะ มันก็เลยเห็นไม่ภาพกระพริบแต่จริงๆจอท่านปกติดีนะ ภาพคมชัดสวยงาม มีเซ็นเซอร์หน้าหลังให้ด้วยเรียบร้อย อันนี้อะไร อ๋อ อันนี้ซูมเข้าซูมออก โอเคนะครับ ด้านล่างนะฮะ จะมี power outlet 12 โวลต์ให้เยอะมาก ซ้ายขวา ด้านใน USB ก็ให้เยอะนะฮะ แล้วก็มีอันนี้ไม่ทราบเหมือนกัน ไม่แน่ใจอะไร ปุ่มเปิดปิดเซ็นเซอร์หลังระบบควบคุมการทรงตัวช่องใส่เหรียญเล็กๆ น้อยๆ เกียร์ออโต้ 6 speed หัวเกียร์คันเกียร์สวยมากครับ มีmanual mode เพิ่มลดเกียร์ได้ เบรกมือตามสไตล์รถใหญ่นะฮะ ตรงกลางที่วางแก้ว 2 ช่อง ที่เท้าแขนเป็นหนังสีครีมเลื่อนไม่ได้ ด้านในโล่งๆ ไม่มีปุ่มอะไรแล้วนะ พวงมาลัยมี Cruise Control ให้นะฮะ เหมาะสำหรับวิ่งทางไกล แล้วก็มี Multi Function เพิ่มลดเสียงรับสายโทรศัพท์เปลี่ยนเพลง โลโก้ต่างๆ สวยวัสดุดูดีเลย เป็นหนังสีดำนุ่มๆนะฮะ สิ่งที่ผมขัดใจอย่างหนึ่งรุ่นเนี้ย คือพวงมาลัยมันให้แค่2ทิศทางว่ะ <laughs> ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน ค่ายอื่นให้ทิศทาง เองให้มาให้ขึ้นกับลงเนี่ย ไม่เข้าใจ เพราะฉะนั้นคนขับต้องอาศัยวิธีเลื่อนเบาะเอานะฮะถ้าระยะพวงมาลัยไม่พอดีต้องเลื่อนเบาะเอา มันได้แค่ขึ้นกับลงนะกระจกไฟฟ้า 4 บานนะครับ อันนี้ดีให้ออโต้หมดเลยทั้ง 4 บาน บางอย่างก็ให้บางอย่างก็ไม่ให้นะครับ central lock ใช้ได้นะฮะกระจกข้างอ๋อตรงนี้ปรับไฟฟ้านะฮะแล้วก็พับไฟฟ้าแล้วก็มี blind spot sensor มาด้วย ไฟหน้านะฮะปรับไฟหน้าออโต้มีให้ไฟตัดหมอกหน้าหลังมีครบนะฮะกระจกหลังตัดแสงสะท้อนอัตโนมัตินะครับ ด้านบนจะเป็นช่องเก็บแว่นนะฮะแล้วก็มีไฟส่องสว่างให้ด้านหน้าคู่หนึ่งเนาะแล้วก็ที่บังแดดนะฮะเป็นสีดำขวามีกระจกพร้อมไฟส่องสว่างให้นะฮะเพดานเป็นสีเทาสีดำเป็นผ้าสีดำสวยมากนะเพดานซันรูฟสวยเลย แล้วก็ไฮไลท์ของเขานะฮะตัวท็อป Titanium Plus จะมีซันรูฟบานใหญ่แบบ panoramic view มาให้แบบนี้เลยนะฮะนี่สวยมาก เยี่ยมไปเลยนะฮะเหมาะสำหรับสายท่องเที่ยวมากๆ ถ้าไม่ชอบก็ปิดได้นะฮะถ้าท่านบอกไม่เอา ไม่เอาก็ปิดไปนะฮะจะปิดเฉพาะกระจกก็ได้นะครับ หรือจะไม่เอาแดดด้วยร้อนปิดม่านด้วยจบไป มีไว้ก็ดีเหมือนกันนะฮะโอเค เจ้าของเดิมเข้าฟอร์ดไป นะฮะ อันนี้จะถึงครั้งต่อไปใช่ไหมครั้งต่อไปพฤษภาปีหน้าถึงครั้งต่อไป 107,000 แสดงว่าเขาเพิ่งเข้ามาเมื่อพฤษภา ไม่กี่เดือนที่ผ่านมานี่เองตอนที่เขาเข้าน่าจะ 97,000 นะฮะเพราะว่าตอนนี้ 98,000 นะฮะ โอเคเดี๋ยวผมเช็คศูนย์ฟอร์ดให้อีกทีแล้วกันอะไรที่เขาทำไปแล้วเราจะไม่ทำซ้ำนะฮะแต่ว่าอย่างน้อยเดี๋ยวคันนี้มีน้ำมันเครื่องให้แล้วกันนะครับ เก๊ะซ้ายโอ้โหยังอยู่ครบทุกสิ่งอย่าง everything จริงกระเบล <laughs> เยอะมาก นะ อะไรครับเนี่ยเยอะแยะเลยขอบคุณเจ้าของเดิมทั้งสองท่านมากนะฮะยังมีคู่มือใช้งานมาให้นะฮะ นะแล้วก็แฟ้มก็ยังมีให้นะฮะ คือเจ้าของคนล่าสุดนี้ดีมากเลยนะฮะเราให้อะไรเขาไปเขาเก็บไว้เรียบเลยยังมีครบทุกสิ่งอย่างนะฮะ สมุดเช็คระยะก็ยังมี ให้หรือเปล่านี่คู่มืออะไร คู่มือ ช่วยเหลือฉุกเฉินเหรอเดี๋ยวก่อนอ่ะสมุดเข้าศูนย์ยังมีให้ด้วยนะฮะอันนี้น่าจะเป็นตอนที่เราขายไปรอบแรกนะฮะตอนนั้น 80,000 กว่าขยับไป10,000 เดียวเองอะ2 ปี10,000 โลนี่ราคาลงมาเยอะมากเลยนะฮะเพราะฉะนั้นใครสอยตอนนี้ก็คุ้มนะฮะถือว่าคุ้มมาก นะฮะ อ่ะออกรถ คนแรกผู้ชายคนที่2ผู้หญิงนะฮะออกรถนะฮะกุมภาปี 60 หรือว่า 2017 นั่นเองเลขเครื่อง P4AT 2384944 แชท CMNBAXX ลงท้ายด้วย HJ34582 นะครับก็ประวัติ service นี่ครบแน่นอนแต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาจะออนไลน์เข้าคอมนะใน book นี่เขาอาจจะไม่ได้ลงก็ไม่ต้องไปตกใจโทรเช็คศูนย์ให้เรียบร้อยไม่แท้แน่นอนฮะอ่ะสำเนารถกันหน่อยนะอ่ะปี 2017 แท้ป้ายกรุงเทพจดทะเบียนสิงหา 2017 เช่นกันสีดำเดิมโรงงานเลขตัวถัง MNBAXX ลงท้าย HJ34582 เครื่องยนต์ P4AT 2384944 ดีเซล4สูบ 2,200 cc 160 แรงม้าลองขับกันเลยเกียร์ออโต้6 speed เครื่องดีเซล 2.2 ลิตร 160 แรงม้า นะฮะ ก็พุ่งดีนะฮะนี่แค่เครื่อง 2.2 นี่ยังพุ่งขนาดนี้เนี่ยโอ้โหพุ่งมาก เบรกจึกเลย พุ่งมากนะฮะขับนี่พลังเหลือๆเลยแล้วก็เครื่องก็เดินเรียบนิ่งเงียบแอร์เย็นฉ่ำเลยนะฮะช่วงล่างเท่าที่ดูก็ใช้ได้นะครับนุ่มตามสไตล์ฟอร์ดนะครับมีกล้องหลังให้ในตัวนะครับ พวงมาลัยนี่เด่นมากคือเบาอะนะขับนี่ไม่ต่างอะไรจากรถเก๋งเลยนะฮะคือเบามากปกติค่ายอื่นนี่จะหนืดๆหน่อยหน่วงๆหน่อยเพราะว่าพื้นฐานเป็นกระบะแต่ว่าเอเวอเรสต์ตัวนี้ต้องบอกว่าพวงมาลัยเซ็ตมาค่อนข้างเบา นะครับ ไม่ได้เบาหวิวด้วยนะเบาแบบยังคุมรถง่ายนะฮะ เดี๋ยวจะ ตีโค้งให้ดูนะฮะ ว่าวงเลี้ยวแคบแค่ไหนนะฮะ ป๊าบไปแล้ว ค่อยๆไป นะฮะ แบบนี้ ค่อยๆไป วงเลี้ยวก็แคบดีนะ ใช้ได้ใช้ได้ วงเลี้ยวแคบมาก เหลือๆเลยครับ สบายๆฮะ กลับรถในพื้นที่แคบๆทีเดียวผ่านสบายไม่ต้องโยกนะฮะ อ๋อเรียกว่าขับทางไกลก็ดีนะในเมืองก็คล่องตัวนะฮะพวงมาลัยเบาโอ้และที่ชอบอีกอย่างหนึ่งลืมไปเสียงรบกวนจากภายนอกนี่เงียบมากแทบไม่ได้ยินเลยนะฮะ โอ้เรียกว่า ออปชั่นดีนะสมรรถนะเด่นภายในห้องโดยสารกว้างนะฮะและวัสดุต่างๆให้มาเกรดพรีเมียมเลยบอกเลยคุ้มจริงๆฮะใครเล็งตัวนี้อยู่เอาห้าง1.5 ล้านกว่านะฮะวันนี้บอกเลยหายไปเป็นล้านแล้วเดี๋ยวไปดูราคากันครับไป เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเจ้า Ford Everest ปี 2017 นะฮะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.2 Titanium Plus ใหม่ 90,000 คันนี้เป็นรถบ้าน 2 มือนะฮะและอย่างที่เรียนว่าเป็นรถของผู้ติดตามเราในช่องวันนี้มาใช้บริการเราอีกเช่นเคยนะฮะตัวนี้ออกห้างป้ายแดง Titanium Plus 1,549,000 บาท walk in หน้าร้านนะเราตั้งขาย 579,000 บาท พิเศษกันไปเลยสำหรับคนดูคลิปนี้ซื้อเงินสดก็ได้จัดไฟแนนซ์ก็ดีราคาพิเศษลดเลยครับเหลือเพียง 559,000 บาทโอ้วันนี้ถูกจากป้ายแดงลงไปเป็นล้านแล้วนะฮะกับไมล์แค่ 90,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นใครเล็งอยู่คุ้มจริงๆนะจุดนี้เล่นได้แล้วนะฮะ เครดิตดีก็ฟรีดาวน์ออกรถ0 บาทได้เหมือนเดิมนะนอกจากนี้ยังมี warranty ให้ท่านด้วยนะรับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่อง ECU และอะไหล่กว่า179 รายการให้นานสูงสุด 1 ปีหรือ 20,000 กิโลเมตรพร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี 24 ชั่วโมงเลยและก่อนออกรถครับเช่นเดิมเดี๋ยวเอาเข้าศูนย์ฟอร์ดให้ท่านด้วยนะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เปลี่ยนไส้กรองให้ฟรีน้ำมันเต็มถังให้ฟรีแบตเตอรี่เปลี่ยนลูกใหม่ให้ฟรีเติมลมยางไนโตรเจนให้ฟรีแถมกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full HD ให้ฟรีทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบเช่นเคย รถสวยไมล์น้อยได้สีดำดุๆเท่ๆแบบนี้ใครเล็งอยู่อย่าช้า add ไลน์เลยด้านล่าง ID Line @19sp ค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆเข้าไปใน Google Map พิมพ์ 19 ศรีปกรณ์เราอยู่ถนนกัลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวันถ้าต้องการเดินทางมาดูรถโดยรถไฟฟ้า BTS ลงที่สถานีวุฒากาศประตู 2 แล้วโทรหาทีมงานฝ่ายขายเดี๋ยวมีทีมงานไปรับไปส่งถึงสถานีฟรี 19 ศรีปกรณ์รับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูงมีรถเก่ามาแลกเปลี่ยนรถใหม่ได้ง่ายๆติดไฟแนนซ์ก็ขายได้ปิดบัญชีให้รวดเร็วทันใจภายใน1 นาที รถเด่นเย็นนี้คลิปหน้าจะถึงคิวของรถรุ่นไหนนั้นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับวันนี้นัด 19 ศรีปกรณ์รถมือ2ที่คุณวางใจขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 10,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com